สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รสรินทร์ ดิษฐบรรจง และนี่คือรายการภาษาและวัฒนธรรมอาเซียน รายการที่จะทำให้คุณได้เรียนรู้และสนุกไปกับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับภาษาและวัฒนธรรมอาเซียน โดยศูนย์ภาษาร่วมกับกองวิเทศสัมพันธ์และศูนย์อาเซียนศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี ภาษาไทยนั้นมีเอกลักษณ์ในการใช้ภาษา ซึ่งถือเป็นวัฒนธรรมที่สืบทอดต่อกันมาเป็นเวลายาวนาน และหนึ่งในเอกลักษณ์ไทยที่ชนชาติไทยภาคภูมิใจ นั่นคือสำนวนไทย ซึ่งบรรพบุรุษของเราได้สร้างสมและสืบทอดต่อมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองค่ะ วันนี้จะขอพาทุกๆท่านย้อนกลับไปในสมัยสุโขทัยนะคะ เราจะไปดูสำนวนไทยที่ปรากฏในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ซึ่งถือได้ว่าเป็นหลักฐานการใช้ภาษาที่เก่าแก่ชิ้นหนึ่งของไทย เราจะไปดูกันนะคะว่าเวลากว่า เจ็ดร้อย ปีนั้น สำนวนไทยของเรามีการเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบใดบ้าง และสำนวนไทยที่ยังคงอยู่จนถึงปัจจุบันนั้นมีมากน้อยเพียงใด โดยศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงมหาราช จะเป็นเอกสารทางราชการที่ตกทอดมาถึงอนุชนรุ่นหลัง เป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าที่ควรค่าแก่การศึกษาเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประเสริฐ ณ นคร ได้กล่าวถึงศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงว่า จัดเป็นวรรณคดีที่ควรค่าแก่การศึกษาที่สุด คนไทยทุกคนควรอ่านศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงให้เข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง ประดุจเดียวกับที่ฝรั่งนับถือกันว่าคัมภีร์ไบเบิลเป็นยอดของวรรณคดีที่ทุกคนต้องอ่าน สำนวนไทยที่ปรากฏในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชมีสำนวนใดบ้าง และสะท้อนให้เห็นถึงสภาพชีวิต และสภาพบ้านเมืองของสุโขทัยอย่างไรและในด้านใด ตามไปชมกันเลยค่ะ
ขุนสามชนหัวซ้าย ขุนสามชนขับมาหัวขวา ขุนสามชนเกลื่อนเข้า ไพร่ฟ้าหน้าใส
ไพร่ฟ้าหน้าใส หมายถึง ไพร่พล ประชาชน ช้างขอลูกเมียเยียข้าว ไพร่ฟ้าข้าไทย ป่าหมากป่าพลู พ่อเชื้อมัน ไพร่ฟ้าข้าไทย หมายถึง ประชาชน พลเมือง บริวาร ปากประตูมีกระดิ่งอันหนึ่งแขวนไว้หั่น ไพร่ฟ้าหน้าปก กลางบ้านกลางเมือง มีถ้อยมีความ ไพร่ฟ้าหน้าปก หมายถึง เดือดร้อน มีทุกข์ จึงแล่งความแก่ขาด้วยซื่อ บอกเข้าผู้ลักมักผู้ซ่อน เห็นข้าวท่านบอกใคร่พีน เห็นสินท่านบอกใคร่เดือด บอกเข้าผู้ลักมักผู้ซ่อน หมายถึง ยุติธรรม ไม่ลำเอียง กลางบ้านกลางเมืองมีถ้อยมีความเจ็บท้องข้องใจมันจักกล่าวเถิงเจ้าเถิงขุน เจ็บท้องข้องใจหมายถึงมีปัญหาเดือดร้อน ให้ฝูงถ้วยลูกเจ้าลูกขุนฝูงถ้วยถือบ้านถือเมืองครั้นวันเดือนดับเดือนเต็มท่านแต่งช้างเผือก ถือบ้านถือเมืองหมายถึงสั่งราชการปกครองสำนวนเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงการเมืองการปกครองในรัชสมัยพ่อขุนรามคำแหงว่าพระองค์ทรงเป็นนักปกครองที่ดีเยี่ยม พระองค์ทรงใกล้ชิดกับเหล่าพสกนิกร และสามารถปกครองราษฎรให้มีแต่ความสุขสงบร่มเย็น เมื่อชั่วพ่อขุนรามคำแหงเมืองสุโขทัยนี้ดีในน้ำมีปลาในนามีข้าวเจ้าเมืองบ่เอาจะกอบ สำนวนในน้ำมีปลาในนามีข้าวหมายถึงอุดมสมบูรณ์
เจ้าเมืองบ่เอาจะกอบในไพร่ลูท่าง เพื่อนจูงวัวไปค้า ขี่ม้าไปขาย
สำนวนจูงวัวไปค้าขี่ม้าไปขายหมายถึงค้าขายต่างถิ่นสำนวนเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงสภาพเศรษฐกิจในรัชสมัยของพ่อขุนรามคำแหงว่าเป็นเศรษฐกิจที่เจริญรุ่งเรืองอุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารราษฎรค้าขายได้อย่างเสรี
ไพร่ฟ้าหน้าใสพ่อกู หนียะย่ายพายจะแจ้น กูบ่หนี กูขี่ช้างเบกพล กูขับเข้าก่อนพ่อกู
หนียาย่ายพายจะแจ้นหมายถึงหนีกระจัดกระจายแยกย้ายกันไปกูไปตีหนังวังช้างได้กูเอามาแก่พ่อกูกูไปท่อบ้านท่อเมืองได้ช้างได้งวง ตีหนังวังช้างหมายถึงจับช้างโดยวิธีล้อมและใช้บ่วงบาศคล้อง ไพร่ฟ้าลูกเจ้าลูกขุนผิแลผิดแผกแสกว้างกันสวนดูแท้แล ผิดแผกแสกว้างกันหมายถึงแตกแยกความคิดกันความคิดเห็นไม่ตรงกันผิดใจกันทะเลาะเบาะแว้งกันลูกเจ้าลูกขุนผู้ใดแลล้มหายตายกว่าเย่าเรือนพ่อเชื้อเสื้อคำมัน ล้มหายตายกว่าหมายถึงตายจากไป คนใดขี่ช้างมาหาพาเมืองมาสู่ช่วยเหนือเฟื้อกู้มันบ่มีช้างบ่มีม้า ช่วยเหนือเฟื้อกู้หมายถึงช่วยเหลือเกื้อกูล มีถิ่นฐานมีบ้านใหญ่บ้านเล็กมีป่าม่วงมีป่าขามดูงามดังแกล้ง ดูงามดังแกล้งหมายถึงงามดังตั้งใจ สุโขทัยนี้แลไหว้ดีพลีถูกเมืองนี้เที่ยงเมืองนี้ดี ไหว้ดีพลีถูกหมายถึงสักการะบูชา
แต่คนอันมีในเมืองไทย ด้วยรู้ด้วยหลวก ด้วยแกล้วด้วยหาญ
ด้วยรู้ด้วยหลวก หมายถึงด้วยความฉลาดหลักแหลม
อาจปราบฝูงข้าเสิก มีเมืองกว้างช้างหลาย ปราบเบื้องตะวันออก
เมืองกว้างช้างหลาย หมายถึง เมืองกว้างใหญ่ มีอำนาจมาก สำนวนเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงสภาพชีวิตความเป็นอยู่ และสภาพบ้านเมืองในรัชสมัยของพ่อขุนรามคำแหงว่า ในสมัยนี้ประชาชนอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข ประชาชนในเมืองนับถือศาสนาพุทธ มีหลักธรรมในการดำเนินชีวิต คนในเมืองสุโขทัยมีเมตตาธรรม เอื้อเฟื้อช่วยเหลือกัน อาณาเขตเมืองสุโขทัยกว้างใหญ่ไพศาล คนในเมืองใช้ชีวิตกันอย่างสุขสบาย แม้ว่าจะมีสงครามอยู่บ่อยครั้ง เกิดการพลัดพรากแยกย้ายตายจากกันไป แต่ผู้คนก็ดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยความสุขสงบ สำนวนไทยที่ปรากฏในศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง เกิดการสูญศัพท์ไป คงเหลือใช้จนถึงปัจจุบันเพียงห้าสำนวน และในห้าสำนวนนี้ มีสำนวนที่คงรูปและมีความหมายคงเดิม เพียงหนึ่งสำนวน คือ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว สำนวนที่เหลืออีกสี่สำนวน เกิดการเปลี่ยนแปลงถ้อยคำและความหมาย จำแนกออกได้เป็นการเปลี่ยนแปลงด้านคำศัพท์ และการเปลี่ยนแปลงด้านความหมาย การเปลี่ยนแปลงด้านคำศัพท์ ปรากฏสองลักษณะ คือ การสูญศัพท์ และการเปลี่ยนแปลงศัพท์ การสูญศัพท์ คือ แต่เดิมเคยมีคำศัพท์ใช้ในภาษา แต่ต่อมาคำนี้ได้หายไปด้วยเหตุผลต่างๆ เช่น คำศัพท์ใหม่ ความคิดใหม่ ได้สูญหายไปจากสังคม หรือมีคำศัพท์ใหม่เกิดขึ้น และมาแทนที่คำศัพท์เดิม สำนวนที่ปรากฏการสูญศัพท์ ได้แก่สำนวนดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ไพร่ฟ้าหน้าใส สอง ไพร่ฟ้าฆ่าไทย สาม ผิดแผกแสกว้างกัน สี่ บอกเข้าผู้ลักมักผู้ซ่อน ห้า ไพร่ฟ้าหน้าปก หก จูงวัวไปค้าขี่ม้าไปขาย เจ็ด ดูงามดังแกล้ง แปด เจ็บท้องข้องใจ เก้า ด้วยรู้ด้วยหลวก สิบ เมืองกว้างช้างหลาย สิบเอ็ด หนียาย่ายพายจะแจ้น สิบสอง ตีหนังวังช้าง การเปลี่ยนแปลงศัพท์ คือการที่คำศัพท์เปลี่ยนแปลงไปจากรูปศัพท์เดิม พบการเปลี่ยนแปลงรูปคำศัพท์ จากคำศัพท์เดิมเป็นคำศัพท์ใหม่ ดังนี้ ล้มหายตายกว่า เปลี่ยนเป็น ล้มหายตายจาก ช่วยเหนือเฟื้อกู้ เปลี่ยนเป็นช่วยเหลือเกื้อกูล ไหว้ดีพลีถูก เปลี่ยนเป็นเส้นดีพลีถูก ถือบ้านถือเมือง เปลี่ยนเป็นกินบ้านกินเมือง การเปลี่ยนแปลงด้านความหมาย คือการเปลี่ยนแปลงความหมายจากความหมายเดิม เป็นความหมายของสำนวนที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน หรือที่เรียกว่าความหมายย้ายที่ ไหว้ดีพลีถูก ความหมายเดิมหมายถึงสักการะบูชา ปัจจุบันใช้ว่าเส้นดีพลีถูก มีความหมายใหม่ว่าติดสินบน สำนวนถือบ้านถือเมือง ความหมายเดิมหมายถึงสั่งราชการปกครอง ความหมายในปัจจุบันใช้ว่ากินบ้านกินเมือง หมายถึงตื่นสายมาก หรือฉ้อราษฎร์บังหลวง สำนวนไทยเป็นมรดกทางวัฒนธรรมในการใช้ภาษา ที่บรรพบุรุษของเราได้สั่งสมและสืบทอดต่อกันมาเป็นเวลายาวนาน อันแสดงให้เห็นถึงเอกลักษณ์ทางภาษาที่ควรค่าแก่การรักษาและสืบทอดให้คงอยู่ตลอดไป ติดตามรับชมรายการภาษาและวัฒนธรรมอาเซียนได้ใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รสรินทร์ ดิษฐบรรจง ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ